วันนี้นะคะ เอ๋ก็ได้ทำกิจกรรมวันหยุดนะคะ มีการอ่านหนังสือ ระหว่างอ่านไปก็ทำให้คิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วนะคะ เอ๋มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสายตานะคะ คือระหว่างการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็เกิดภาพซ้อนขึ้นมานะคะ ตกใจมากเลยตอนนั้นว่าอยู่ๆสายตาเราเป็นอะไรนะคะ พอเวลาเกิดภาพซ้อนขึ้นมาเนี่ย เราจะมองอะไรเห็นไม่ชัดเลย แล้วเป็นทั้ง ข้างซ้ายข้างขวาเลยนะคะ ตอนนั้นตกใจมากคิดว่าจะต้องไปหาหมอแล้วต้องได้รับการผ่าตัดอะไรหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยโชคดีที่ว่าระหว่างที่กำลังกังวลใจอยู่ตรงนั้นนะคะ พอดีเพื่อนก็ได้มาแนะนำ Target ค่ะ Target เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูนะคะ จอประสาทตานะคะ ป้องกันเกี่ยวกับต้อลม ต้อกระจก ต้อหินอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ โดยที่ ส่วนผสมของ Target นะคะ ก็คือเป็นตระกูลเบอร์รี่ถึง สี่ ชนิดด้วยกันนะคะ มาจากบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่ แล้วก็โกจิเบอร์รี่นะคะ ที่สำคัญยังมีส่วนผสมของลูทีนนะคะ แล้วก็วิตามิน เอ ที่แบบว่าสูงมากๆนะคะ หลังจากที่เอทานไปแค่กล่องเดียวนะคะ อาการที่เอเป็นอยู่นะคะ มันก็ดีขึ้น คือโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ เรารู้สึกว่าค่อยๆหายไปเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอก็เลือกที่จะใช้ดูแลสายตาของเอนะคะ เป็นประจำนะคะ ตอนนี้เอก็ทานมาได้ตอนนี้เป็นกล่องที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเอก็จะทานเดือนเว้นเดือนนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา หรือมีคนที่รู้จักเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ แนะนำเขาดูนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามหรือปรึกษาเอได้นะคะ เพราะว่าเอเป็นคนหนึ่งที่ใช้งานจริง ใช้จริงนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะต้องไปผ่าตัดต้องตัดแว่นแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหานั้นได้หมดไปแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ติดต่อสอบถามเอมาได้นะคะ Target ค่ะ ดูแลสายตาดวงตาเรามีคู่เดียวค่ะ สวัสดีค่ะ